รักกันวันนี้ดีกว่า ดีกว่าดีกว่าดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป
ไปเป็นไปเป็นไป
เอ๊ะคิดว่าพอเท่านี้ก่อน
อาจารย์วิรัตอยู่ถาวรค่ะ
ใช่ครับยังให้ยังไม่หมดครับต้องตบมือกันให้มือแตกกันไปเลยครับคุณสรวณีโพธิเทศครับ
ค่ะคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสค่ะ
คุณ ครับผม คุณวิชัยปุญญยันครับ หมดยังหมดยังพี่
มีอีก
หมดยังมีอีกนะยังไม่หมดนะยังไม่ครบสิบเอ็ดนะครับ
นะ แต่ว่าจริงๆวันนี้มาเก้า
ครับผม
ขาดไปจาก
สิบเอ็ดกะรัตต้องมีคนรุ่นใหม่อย่างผมบ้าง
อย่างคุณร้องเพลงเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่มีตัวแทนต้องร้องเพลงดีสิ
เออ
ของดีๆต้องเอามาโชว์นี่ไงครับน้องสปายภาสกรรุ่งเรืองเดชาพัฒน์ครับผม
ใครจ๊ะใครจ๊ะ
ทั้งสิบเอ็ดกะรัตเรียกว่าการันตีคุณภาพการันตีเสียงเพลงและที่สำคัญก็คือแต่ละคนเป็นระดับตำนานขออนุญาตเรียนเชิญคุณวศินทร์บุญญาคมครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักโทรทัศน์บริษัทอสมทจำกัดมหาชนครับ
ใช่ ค่ะ
เมื่อปีกว่าๆนะฮะที่ผ่านมาเราจัดเป็น
ครับผม
volume หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ครั้งที่สองนี่ที่อยากจัดขึ้นเป็น volume สองเพราะว่าอย่างแรกนะต้องบอกก่อนเลยการจัดครั้งแรกที่ทำไปเนี่ยเราได้เงิน การกำไรเนี่ยบริจาคทั้งหมดให้กับสมาคม
ค่ะ
นะคะไพเราะบทเพลงที่ไพเราะและเป็นบทเพลงซึ่งหาฟังได้ยากจากต้นตำนานหรือต้นตำรับของแท้
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขกับอันที่หนึ่งอันที่สองคือการได้ทำงานกับเหล่าศิลปินแห่งชาติและศิลปินในตำนานแต่ละคนต้องขอบอกก่อนว่าคุณจะหาการทำงานแบบนี้กับศิลปินที่เรียกว่าในปัจจุบันยากมากเพราะนี่คือศิลปินแม่แบบของประเทศไทย
ค่ะ
การทำงานของเขาแล้วมีความสุขมากอยากจะทำต่อถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สร้างผลกำไรให้เรามหาศาลแต่เราก็มีความสุขในการได้สืบสานตรงนี้ด้วยค่ะ
คือเป็นประเด็นเหมือนจะเป็นปัญหาแต่คือเรื่องการสืบสานจริงๆเนี่ย คือเพลงมันยังอยู่แต่ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นนะมันไม่มี showcase มันไม่มี space ให้แสดงไง
อืม
ใช่ค่ะ
มันก็หายใช่ไหมมันจะไปอยู่กลุ่มย่อยๆตามคาราโอเกะตามอ่าเขาเรียกอะไร
ค่ะ
community ของพ่อพ่อแม่แม่ที่เอาไปนัดร้องเพลงกันไปลีลงลีลาศมัน
เฉลิม
ครับ
จะอยู่แค่นั้น
กรุงเฉลิมกรุงชั้นสี่ก็มี
ชั้นสี่
ร้องเพลง
อันนี้ไปไปประจำนะ
ทำไมพี่ถึงรู้ละเอียดขนาดนั้น
ไปบ่อยค่ะ
มันจะไปอยู่อย่างนั้นไงคุณเต้นมันเราเอามาทำแบบนี้ดีกว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับผม
มัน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 ไม่มีแล้วอยากให้ทุกคนได้กลับมาฟังเพลงเพราะๆที่มันมีอยู่เป็นหมื่นๆเพลงพังค่ะห้องมันใหญ่นิดนึงอยู่ตลอดเลยนะคะ มันได้ดูแน่นๆ
ราคาเท่าไหร่บ้างอยากดูอยากซื้อตั๋วแล้วครับเชิญครับ
ใช่
จริงๆตั้งแต่พันหนึ่งถึงสามพันห้าร้อยบาทนะถ้าพูดกับคุณภาพกับจำนวนบทเพลงหลายคนเนี่ยสะกิดกับพี่ก้องเลยอสมทพี่ก้องราคานี้จริงเหรอ
เชิญครับ ถูกไปเปล่า
ค่ะ
โอ้
สามสิบกว่าเพลงหนึ่งพันเพลงละเพลงละไม่กี่บาทเลยสามสิบ
ถูก
จริง
บาท
มาก
ใช่ค่ะ
เออ
นะคะเราให้ราคาซึ่งจับต้องได้นะคะเรียกว่าเป็นราคา
ครับ
อยากให้มามากกว่า
ซึ่งทุกคนอยากให้มาดูอยากให้มากันเต็มเต็มฮอลล์ฉันดีใจมากที่เห็นพ่อแม่มาลุกขึ้นเต้นปีแรกที่จัดนะได้เห็นพ่อแม่ของทุกคนมาลุกขึ้นเต้นโอ้สุดท้ายมันมีความสุข
ใช่
พี่ๆสื่อเชื่อไหมครับว่าเวลาที่ ทั้ง สิบเอ็ด กะรัตอยู่บนเวทีเนี่ยมันทรงพลังทรงพลังมากและทรงพลังมากขนาดไหน
อยากดูไหม
ถ้ายังไม่ถ้าไม่เชื่อผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูของจริง
ให้ดูนะ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมไหมคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับยอดเพชรของเราหน่อยค่ะ
พร้อมนะฮะ
โอ้ดวงดาวดวงแสงนั้นพราวพราว เด่งลอยขวางข้ามฟากฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงให้แสงเดือนเลือนไปเจ้าทำไมคงดวงเดือน เมื่อไรหนอจันทร์จะงาม ข้าคอยพ้นความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงคราวคราวเมื่อสองเรารักเฝ้าประกอบต่อกัน ชื่นหทัยจะเปรียบรักใด ชื่น สุดจะฝืนยามค่ำคืนนั้น จันทร์เชิดชายไกลสวรรค์โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่าแจ่มจันทร์เป็นพยาน
โถ มดแดง อุตส่าห์แอบแฝงพวงมะม่วงชะเง้อชะแงแลแต่ผลทั้งพวง ไม่เคยล่วงรู้รส
รถโอ
โอชา
ชา
โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพี่เมามากเลยนะคะ
ครับผม
เราก็ต้องพึ่งคุณในการหาเพลงค่ะ
ครับผมเอาวินัยมาดีกว่าครับเอาวินัยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีดีใจมาก
เราจะมีความสุขกันในวันที่เราพบกันในวันงานนะครับเชื่อผมเถอะนะครับ
ครับ
และวันนี้ผมมีตัว
มากกว่าครั้งที่แล้วนะมา
โอ้แน่นอนแน่นอน และผมก็มีเพลงตัวอย่างนิดๆนะครับ ให้ให้แฟนคลับของเราได้ฟังกันนะครับ
ครับผม
เอาเลยไหมเอาเลย
เอาเลยครับเอาครับ
ไหนว่าจะจำ
จะจำแล้วยังไม่จำ
แต่เจ้ากลับคำหัวใจไม่จำไม่จริง
ไม่จริง
ช่างลวงช่างหลอกยอกย้อน ดังน้ำใบบอนกรอกกลิ้ง น้ำใจไม่จริงยังคำ
พี่พี่ผัด ทุกท่าน ตอนซ้อมไม่มีคอรัสนะ จริง อันนี้อารมณ์พาไปจริงเลย
ค่ะ อารมณ์พาไปจริง
แล้วตอนจริงก็จะไม่มีนะ
ๆขออีกหนึ่งท่านดีกว่าอยากฟังเสียงแล้ว
ครับผม
สวยๆเลยค่ะ
ไม่มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับพี่ลุงครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณก้องนะคะ ที่ยังนึกถึงนักร้องรุ่นนี้ ซึ่ง ซึ่งจะร้องไปกว่านี้ก็ไม่ดังเท่าไม่ดังอีกแล้วค่ะ ค่ะ ยังไงก็ดังอยู่เท่านี้เมื่อกี้คุยกับคุณวินัย ค่ะ ยังไงเราก็ทำได้เท่านี้ ก็เตือนน้องๆรุ่นใหม่ หาเงินได้แล้วก็เก็บไว้บ้างนะคะ
เจ็บอะ
ก็ฟังเพลงสักนิดนะคะ
ครับครับ
ขอคอรัสด้วยนะคะ
ขอรับพร้อมนะครับหญิงชายครับแม่
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่
ข้างล่างเป็นคอรัสด้วยได้เลยนะครับ
รักกันวันนี้ดีกว่า ต่อเลย เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป
ไปเป็นไปเป็นไป
เอ๊ะคิดว่าพอเท่านี้ก่อน
ไอ้ตอนร้องเป็นไปเป็นไปนี่อยากร้องเลยนะ
ไว้ฟังวันจริงดีกว่านะคะวันจริงดีกว่าค่ะ
งั้นหนูขอคุณศิลวดีโพธิเทพสักนิดค่ะ
ครับ
คุณนะคะ
พี่ผัดครับ
อ่ะ
พูดดังกว่านี้
พี่นิดค่ะพี่นิดได้ยินหนูเนาะ หนูขอสักหนึ่งเพลงค่ะพี่นิดค่ะ
เสียงนกโพระดก
อุ้ย
มันร้องโฮปกโฮปกปกอยู่หนไหน
โอ้โห แต่ละท่าน
วันนี้ไม่เลื้อยค่ะ
ไม่เลื้อยค่ะวัน
แค่แค่ข้ามขอบฟ้า
อุ้ย
อ่า
ข้ามฟ้า
อุ้ยเพลงนี้ก็ดีมากเลยค่ะ
ขอบฟ้าเหนืออาณาใดกัน ใช่รักจะดัน ยากกว่านกโบยบิน โอเคนะ
นี่
พี่พี่คิดว่าไม่แน่แน่สุดแล้วไหมผมมีคนเอามาแข่ง
ใครคะ
อันนี้ไม่แพ้
ไหน
คุณอุมาพรบัวพึ่ง
โอเค
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไร ให้เธอเคืองคุณ ปลักปรำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า
ว้าย
พี่อยากเป็นสันสนีขึ้นมาเลยไหมล่ะ
ไม่ขอ
แม่ต้องบอกแม่ปรับคีย์ให้ตรงกับพี่ผัดด้วยนะครับ
โอ้ยขอโทษค่ะ
ไม่งั้น คีย์ไม่จูนกัน
อีกหนึ่งท่าน
ครับผม
ปีที่แล้วไม่ได้มาแต่ปีนี้มา
ครับ จะขึ้นทางด่วนเลยรวบสองปีทีเดียว
นี่ค่ะ นี่ใส่ชุดขาวมาเลยค่ะนี่นะคะ
ครับผม แม่หญิงครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็เที่ยวที่แล้วไม่ได้มากับเขาด้วยนะคะครั้งนี้ได้รับเชิญมาด้วยขอบคุณน้องก้องนะคะทั้งถึงพี่หญิงนะคะ คราวนี้ถ้าคนเห็นหน้าเราจะคิดถึงแต่จงรัก แต่คราวนี้เอ๊ะมีด้วยนะมีจงรักด้วยแต่ว่าจะมีอีกเพลงหนึ่งคือเพลงของ
มีค่ะ
คุณมนัสปิติสารนะคะเพลงนี้คุณสุเทพเคยร้องเอาไว้ก่อน ชื่อสั้นๆว่าเธอค่ะ นึกออกไหมคะ
ครับ
ถ้า เธอ จะคิดถึงจิตใจฉัน รักเราก็คงไม่ต้องโศกสัน เจ็บปวดเช่นนี้ คิดดูบ้างสิ นี่กลับไม่เห็นใจกัน
โอ้
การได้มาร่วมงานกับแม่แม่อาอาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกต้องกระฉับกระเฉงตื่นตัวนะครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าวันนี้แถลงข่าวบ่ายสองเนี่ยมาแต่เก้าโมงเช้านะครับ
โอ้โหอันนั้นก็ตื่น
ไม่รู้ว่า
อันอันนั้นไม่เรียกตื่นตัวอันนั้นเขาเรียกตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
คือแบบไม่รู้
ซึ่งเก้าโมงเช้าแม่บางคนยังไถ ไอโฟน อยู่เลย
เออ
ยังไม่หลับไม่นอนเลยก็มี
แล้วก็นั่งนั่งไถโทรศัพท์กันตลอดเวลานะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็ว่าเด็กๆว่าทำไมเล่นโทรศัพท์ตลอดเลย เดี๋ยวนี้ตัวเองอ่ะเล่นตลอดเวลา TikTok ตลอดเวลานะครับ
ว่าแม่แล้ว
ไม่เขาไม่ได้เล่นค่ะ
ครับผม
คุณเข้าใจผิด
นะ
เขาพิมพ์ว่าสวัสดี เอ๊ะ วันนี้วันอะไรวะ หาสีไม่เจอ
สปายสปายเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
สำหรับยอดเพชรสิบเอ็ดกะรัตอ่ะรู้สึกเป็นยังไง
โหดีใจมากๆครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ก้องนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ให้โอกาสสปายนะครับ คือ งานแบบเนี้ยคือจะชอบมากๆ เพราะว่า จริงๆก็คุ้นเคยกับทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุ้นได้ฟังเพลงของทุกท่านมาตั้งแต่เด็กเป็นเพลงครูนะครับ
ครูบาอาจารย์เราทั้งนั้น
แล้วก็การได้ร่วมงานกับ ทุกท่านเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเราได้มาโรงเรียนเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราจะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งอะไรหลายๆอย่างที่นั่งฟังเนี่ยมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สนุกด้วยนะครับ ขำตลอดเวลากันเลย หลังเวทีนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่า
ก็แล้วก็และยังได้ร่วมกันทำบุญด้วยนะครับผมนะฮะครับผม
ใช่ครับ เพลงเพลง
เพลงเหรอ
ขอสักนิดนึง
มอบให้กับคนที่จะมาดูแล้วมาร่วมกันทำบุญแล้วกันนะครับเพลงนี้นะครับ
ครับผม
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไม่
ไม่ใช่เพลง
ด้วยอะไร
เพลงเอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวถ้าผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาอีกสเตจจัดการด้วย
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริมพราว คงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสอยจากดาวก็พริบพรามพราวหนาวใจ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
เอาละแล้ว
ค่ะ
มีการร้องคู่ด้วยใช่ไหมพี่บนเวทีนี้มีเพลงคู่ด้วย
มีการมีเพลงคู่ด้วยนะคะมีเพลงคู่เพลงเศร้าเพลงประชดประชาโอ้มีเกือบทุกครบรสแล้วก็เพลงที่คิดถึงนะพี่เมานะ
มีครบรถ ครับผมแต่ที่พิเศษกว่านั้นนะพี่ผัด
ค่ะ
ดนตรี
ดนตรีทำใหม่หมด
ทำใหม่
ให้เราได้มีโอกาสทำเพลงที่เป็นอมตะ และเป็นเพลงที่
ทุกๆท่านเนี่ยร้องไว้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในฐานะ Music Director ก็แล้วก็วันนี้มาร้องด้วยเนี่ยผมตอนนี้ผมยังไม่รู้ผมต้องทำอะไรบ้างครับเพราะว่า
ร้องเพลง
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง เลยเราเลยไม่รู้ว่าเรานี่เป็นตัวตนเราเป็นอะไร เราเป็นนี่ดีกว่า ตัวของเราเป็นใครกันแน่ ไม่รู้ตัวเอง เฝ้าเปลี่ยนแปลง ชีวิตทุกวันไป ตามแต่เขาปั้นให้ บทบาทวาดไว้ สวมใส่ ให้เดิน
โอ้โห
กาลเวลา หรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรัก รำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวาน รักที่แสนหวาน รักฉันนั้นเพื่อเธอ
อ่า
ค่ะแบบนี้แหละค่ะสไตล์การร้องอาจารย์มิต่อยบอกผัดไทยเองเขาเรียกว่าสไตล์เบาหวาน
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ก็พี่สอนหนูว่า
เอาแค่เพลงหวาน
ไม่ร้องเบาแล้วจะหวาน
อ่า
หมายความว่า
แล้วดิฉันเนี่ยเป็นคนที่จะประท้วงไม่ให้ก้องจัด เพราะเนื่องจากค่าลิขสิทธิ์แพงมาก พูดตรงๆนะคะเขาแทบจะไม่ได้อะไรเลย แต่เขาใจสู้แล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนในที่นี้นะคะพร้อมที่จะมาร้องให้ก้องเพราะว่าพอเขาฟังจะได้ว่าพี่พี่มาไหมพี่จิน แต่วันนี้พี่จินถ้าไม่ติดว่าไปหาหมอคิดดูแล้วกันคุณต้องรีบๆมาดูหน่อยนะ
อ๋อเดี๋ยวนะครับอีกสองกะลัดที่ไม่มาเนี่ย follow up
ใช่ใช่นี่เรื่องจริงค่ะพี่จินนะคะกระตือรือร้นแล้วก็อยากที่จะมามากเพราะฉะนั้นเอ่อเรียนตามตรงว่า กรุณามากันหน่อยนะคะขอให้เชื่อแล้วก็มาเถอะค่ะโอกาสอย่างนี้มันหาลำบากนะคะ
พี่เมาพูดขนาดนี้ก็มาเถอะค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าที่ในงานที่เราจัดเนี่ยเน็ตก็บอกผู้ใหญ่ทุกคนว่ากรุณานุ่งผ้าอ้อมมาให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกเพราะเพลงเนี่ยเราไม่มี intermission ใช่ไหมคะเราจะร้องตลอดเพราะนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้คนรุ่นใหม่ได้ทราบว่าเห็นไหมคะคนรุ่นเก่าเนี่ยจะร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่เขาร้องได้ทันทีนะคะจะไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่ ต่างกันแล้วเพลงยุคนี้หาฟังลำบากนะคะหาฟังยากทุกคนก็ร้องจากใจจริงเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราคงจะได้รับการต้อนรับจากท่านผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านช่วยกันนะคะช่วยกันบอกกันมาวันที่หนึ่งกับวันที่สองที่ M Theater เวลาบ่ายสองโมงพฤศจิกาอุ้ยฉันลืมอีกแล้วเห็นไหมล่ะ พฤศจิเนี่ยค่ะคนแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนะคะอย่าลืมมาพบกัน
แล้วนะครับ
ค่ะ